คารอน คัลแลน ผู้ควบคุมผีระดับ7ผู้นำตระกูลแวมไพร์และเขาเป็นน้องชายของเคน คัลแลน มีข่าวลือว่าเทียนจูผู้ที่อยู่เบื้องหลังศูนย์หมายเลข9ก็เป็นผู้ควบคุมผีระดับ7เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันนี่อาจจะเป็นเพียงแค่ภาพที่เราได้เห็นเท่านั้นและผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นผู้ควบคุมผีที่มีระดับสูงที่สุดในสหรัฐอเมริกาแน่ ผู้ควบคุมผีระดับ7จะสามารถควบคุมผีดุร้ายได้อย่างสมบูรณ์แบบโดยไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลยแม้แต่น้อยและพวกเขายังได้รับการช่วยเหลือจากมรดกของตระกูลอีกฉันจะไม่แปลกใจเลยถ้าพวกเขาจะควบคุมผีระดับนายพลได้สหรัฐอเมริกาส่งคนระดับนี้มาพวกมันคงอยากจะเอาชนะพวกเราแบบจริงๆเลยสินะสิ่งที่น่ากังวลยิ่งกว่านั้นก็คือรูปแบบการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศที่ยังไม่มีการตกลงกันเมื่อถึงเวลานั้นสหรัฐอเมริกาก็คงจะร่วมมือกับประเทศอื่นๆเพื่อจัดการกับพวกเราก่อนแน่ๆฉันรู้จักหัวหน้าทีมของประเทศซากุระเธอเป็นลูกสาวคนเล็กผู้โด่งดังของตระกูลหยวนผู้ควบคุมผีระดับ6หยวนเมิ่งจีหลายปีก่อนที่จะเกิดเกมสยองขวัญขึ้นหยวนเมิ่งจีทำสัญญากับสมเสร็จกินฝันและทักษะที่เธอใช้นั่นมันยากจะรับมือผ่านมาหลายปีสมเสร็จกินฝันตัวนั้นมันได้เลื่อนระดับเป็นผีระดับนายพลแล้วทีมซากุระที่เธอเป็นคนนำมีพลังที่พวกเราจะต้องระวังและประมาทไม่ได้เลยวันนี้ฉันกับลี่เหนียนได้พบกับคนจากประเทศฮันด้วยผู้นำของพวกเขาคือซูจุนเซียงผู้ควบคุมผีระดับ6เขาแข็งแกร่งกว่าผู้นำหญิงที่มาจากประเทศฮันที่เคยพบในคุกใต้ดินซะอีกส่วนคนที่เหลือก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้คุมผีระดับ5เพราะงั้นเราต้องลดจำนวนคู่แข่งให้ได้มากที่สุดในรอบคัดเลือก น้องเฮเยลมาถึงเมือง LA แล้วทำไมเธอถึงไม่มาหาฉันล่ะนั่นมันเสียงของหยวนเมืองจีกัปตันของทีมประเทศซากุระ ขอโทษที่มารบกวนแต่ว่าฉันมีเรื่องที่สำคัญมากอยากจะคุยกับเธอหน่อยนะคนอยู่เยอะมากหรือว่าพวกคุณกำลังวางแผนหาวิธีจัดการกับฉันอย่างนั้นเหรอคุณหยวนมีธุระอะไรก็รีบพูดมา <laughs> อย่าตึงเครียดมากนะสิฉันมาที่นี่เพื่อช่วยเธอนะอันที่จริงคารอนคาแลนจากสหรัฐอเมริกาเข้ามาหาฉันแล้วแต่ว่าหัวใจของฉันอยากอยู่ข้างเธอโอ้บอกมาเถอะว่าคุณหยวนต้องการอะไรตอบแทนน้องชายคนนี้คงจะเป็นชายผู้โด่งดังฉายาจักรพรรดิเฟิงตู่ใช่หรือเปล่าฉันได้อ่านโพสต์ของคุณในฟอรัมแล้วและฉันก็เป็น FC ของคุณด้วยงั้นเหรอที่จริงแล้วสิ่งที่ฉันต้องการนั้นง่ายมากทันทีที่เกมจบลงแล้วคุณต้องส่งจักรพรรดิเฟิงตู่ให้ฉันนี่ฉันปฏิเสธข้อเสนอของตระกูลคัลแลนเพื่อที่จะมาช่วยเธอเลยนะไม่มีทางทำไมล่ะพี่หลินไม่ใช่สิ่งของสิ่งที่คุณพูดนั้นไม่สุภาพเลยนะเราตัดสินใจอะไรไม่ได้หรอกคนที่จะตัดสินใจในเรื่องนี้ได้ก็มีแค่จักรพรรดิเฟิงตู่เท่านั้นถ้างั้นเรามาคุยกันเป็นการส่วนตัวดีกว่า
ไม่มีทาง
คุณอยากเดิมพันกับฉันหรือเปล่าล่ะ ขอฉันฟังหน่อยสิ ถ้าทีมของคุณออกจากเขาวงกตได้เป็นทีมแรก ฉันจะไม่เข้าไปยุ่งเรื่องของคุณกับพวกอเมริกาอีกต่อไป ถ้าไม่ยอมรับข้อเสนอของฉัน ฉันจะไปเข้าร่วมกับพวกอเมริกา ถ้าพวกคุณเดิมพันแพ้แล้วก็จักรพรรดิเฟิงตู่ต้องไปเป็นแขกที่ประเทศซากุระ1สัปดาห์ ตกลง ฉันจะเดิมพันกับเธอเอง จริงเหรอสมแล้วที่เป็นจักรพรรดิเฟิงตู่ทั้งหล่อเหลาและกล้าหาญเอ้ย เราตกลงกันเสร็จแล้วถ้าเธอไม่มีธุระอะไรแล้วก็รีบออกไปซะ แล้วขอเตือนว่าครั้งหน้าอย่าทำอะไรแบบนี้อีก <laughs> เข้าใจแล้ว หายไปแล้ว นี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นหายไปไหนแล้วล่ะ พิจารณาจากสถานะปัจจุบันของหยวนเมิ่งจี เธอคงไม่น่าจะมีอาวุธจินระดับพิเศษ เธอคงจะยืมอาวุธจินพวกนี้มาจากอาวุโสของตระกูล ในครั้งนี้ประเทศซากุระลงทุนมหาศาลเลยจริงๆ พี่หลินคุณรู้เรื่องอยู่ตั้งแต่แรกแล้วเหรอ นั่นคงจะเป็นเหตุผลที่พี่ตกลงเดิมพันกับเธองั้นสินะ ฉันก็แค่ไหลตามน้ำไป ไม่ว่ายังไงเป้าหมายของเราก็คือการเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว ถ้าหากชนะการเดิมพันนี้เราก็จะกำจัดศัตรูไปได้อีกหนึ่งประเทศ แต่คุณจะต้องเป็นคนรับผิดชอบเรื่องการเดิมพันทั้งหมดเลยนะ เรื่องนั้นไม่ต้องกังวลไปเลย และที่สำคัญก็คือ ฉันอยากจะรู้ว่าทำไมเธอถึงได้พุ่งเป้ามาที่ฉัน เธอมีเหตุผลอะไรกันแน่ เธอคงจะกำลังมีปัญหาอะไรอยู่แน่นอน ทีมอเมริกัน ทีมซากุระ ทีมยุโรป ทีมรัสเซีย ทีมผู้คุมผีแนวหน้าของแต่ละประเทศมารวมตัวกัน สถานที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้มีชื่อเรียกว่าวงกตสาบสูญซึ่งเพิ่งถูกค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ หลังจากที่อเมริกันค้นพบเขาวงกตนี้เมื่อ 3 เดือนก่อนได้มีการสำรวจแค่เล็กน้อยเท่านั้น หลังจากนั้นเขาวงกตนี้ก็ถูกปิดและไม่มีใครเข้าไปได้อีก มันยุติธรรมกับทุกท่านแน่นอนทางเข้าของวงกตทั้งหมดมีอยู่ 10 ทาง และเมื่อเข้าไปแล้วก็จะค้นพบกับดักและผีที่อยู่ข้างในเขาวงกตซึ่งนั่นก็คือการทดสอบผีที่อยู่ภายในเขาวงกตนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผีระดับดุร้ายซึ่งความยากอยู่ในระดับปานกลาง หลังจากที่แต่ละทีมเคลียร์เขาวงกตและออกไปได้แล้วก็จะถือว่าผ่านรอบคัดเลือก ขอเชิญผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบเรื่องเหนือธรรมชาติ FBI ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นผู้จัดการแข่งขันผู้คุมผีนานาชาติในครั้งนี้ขึ้น คุณซาฮิลจับฉลากของทีมตัวแทนแต่ละประเทศได้เลยค่ะ ทางเข้าหมายเลข10ทีมที่อยู่ในแถวเดียวกันกับพวกเรา <laughs> โลกมันกลมจริงๆเลยนะ นั่นมันทีมจากประเทศจีนไม่ใช่เหรอนั่น มีผู้หญิงเป็นหัวหน้าทีมแถมยังมีผู้คุมผีระดับ4อยู่ในทีมด้วย เป็นผู้หญิงแล้วมันจะทำไม ฉันเป็นผู้คุมผีระดับ6นะ ฉันไม่ได้สนใจผู้หญิงแบบเธอหรอกนะ ว่าแต่จักรพรรดิเฟิงตู่มาด้วยไม่ใช่เหรอทำไมล่ะ นายกลัวก็เลยจะยอมแพ้เหรอ <laughs> พวกแกนั่นแหละที่ควรจะยอมแพ้ ดูจากรายชื่อผู้เข้าแข่งขันแล้วครั้งนี้ประเทศจีน คงเน้นเข้าร่วมเฉยๆสินะไอ้เวรนี่ เราต้องเป็นทีมแรกที่ออกจากเขาวงกตได้อย่าไปเสียเวลากับคนแบบนั้นเลย ทีมแรก <laughs> เหมือนว่าพวกมันจะรู้อะไรเลยมิงเซียงช่วยดูหน่อยว่ามันคิดอะไรอยู่ พวกแกยังคิดว่าจะเป็นทีมแรกที่ได้ออกไปอยู่อย่างนั้นเหรอ พวกสหรัฐอเมริกาได้มอบแผนที่ครึ่งหนึ่งของพวกเขาวงกตให้กับทีมที่เป็นพันธมิตรกับพวกเขาแล้ว ด้วยข้อได้เปรียบขนาดนี้พวกแกนะไม่มีทางตามเราได้ทันหรอก แบบนี้นี่เอง เฮ้ ดูจากสภาพเมื่อวานแล้ว พวกแกคงจะขาดเงินสินะ ถ้าแกให้ความร่วมมือกับฉันแล้วก็ฉันจะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องเงินให้ได้นะ หมายความว่าไง ฉันต้องการแผนที่ที่อเมริกามอบให้แก แผนที่ ฉันคิดเอาไว้แล้วเชียวสหรัฐอเมริกาจะต้องลงมือทำอะไรแน่ๆ นี่มันเป็นการโกงกันชัดๆ เดี๋ยวก่อนนะ มันรู้แผนที่ได้ยังไงกัน พูดเรื่องอะไรกันนะแผนที่บ้าอะไรกัน เฮ้ยเลิกแถได้แล้วที่ฉันพูดไปก็เพราะฉันมีหลักฐาน ฉันจะออกไปเปิดเผยความจริงแล้วพวกแกก็จะไม่มีที่อยู่ในสังคมอีกต่อไปเมื่อเรื่องกลายเป็นแบบนี้ คิดว่าพวกอเมริกันจะทำยังไงกันล่ะในทางกลับกันถ้านายยอมส่งแผนที่มาแล้วก็ ฉันจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครแถมยังจะให้เงินนายด้วยนะ นายไม่พูด ฉันไม่พูดแล้วใครจะรู้เรื่องที่เราตกลงส่วนตัวกันล่ะ นายควรจะคิดให้ดีนะ ถ้าหากว่าปฏิเสธก็ต่างคนต่างไปก็แล้วกัน เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วหัวหน้าจะปล่อยโอกาสดีๆทำเงินแบบนี้ไปจริงๆอย่างนั้นเหรอ แล้วมันก็เป็นแค่ครึ่งเดียวของแผนที่ด้วยนะ ต่อให้เราให้แผนที่กับพวกนั้นมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับพวกเราหรอก นอกจากนี้ในรอบคัดเลือกเราต้องแค่ผ่านการทดสอบให้ได้ก็เท่านั้น แต่ว่าเงินมันสำคัญกับพวกเรามากเลยนะ ฉันต้องการ 30 ล้านหยวน แกเอาแผนที่ไปได้เลย ขายก็ขายไม่ขายก็รีบออกไปซะ ต่อให้เราไม่ได้แผนที่เราก็ยังหาทางออกไปจากเขาวงกตได้ นอกจากนั้น เราก็จะบอกกับประเทศอื่นๆให้ได้รู้เรื่อง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน 3 ล้านตกลงจะรับเงิน 3 ล้าน แต่ห้ามเปิดเผยเรื่องนี้ให้ใครรู้เด็ดขาดเชียวนะ ตกลง นี่คือกระเป๋าเก็บเงินอาวุธหญิงระดับต่ำในนี้มีเงินอยู่ 3 ล้านส่งแผนที่มาให้ฉันซะ เยี่ยมมาก เงิน 3 ล้านไม่ได้มีค่าอะไรสำหรับฉันเลย นี่คือโครงสร้างของเขาวงกตอย่างนั้นเหรอ แม้จะดูเหมือนว่ามีทางเข้าหลักอยู่แค่10ทาง แต่ว่าหลังจากเข้าไปแล้วยังมีทางแยกอีกมากมาย เส้นทางนี้มีแนวโน้มที่ดี แต่ว่าเราต้องเผชิญหน้ากับผีที่มาโจมตีเราตลอดทาง ในเมื่อแกได้สิ่งที่ต้องการไปแล้ว เราก็ต่างคนต่างไปเถอะ ตกลงไว้เจอกันรอบต่อไปแล้วกันนะ <laughs> แกคิดว่าเรื่องนี้มันจะจบง่ายๆหรือยังไง นายโดนเขาโจมตีเข้างั้นเหรอ ฉันกล่าวไว้แล้วเชียวในการแข่งขันไม่มีกฎใดที่ไม่ให้โจมตีประเทศอื่น ตอนนี้ได้เวลากำจัดพวกแมลงแบบพวกแกเพื่อไม่ให้มารบกวนฉันในอนาคตอีก